สวัสดีครับผมร้านสาวน้อย บิ๊กไบค์นะครับวันนี้เรามีรถมาให้ชมกันทั้งหมดห้าคันเนาะแต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรียงกันไปให้นะครับนะ ทีละคัน เริ่มจากเจ้า fino เนาะ โอเคครับ fino ครับผม คันนี้ภาษีหกสี่ เอ่อเดือนพฤษภานะครับเอ้ยเดือนพฤศจิกา อ่ะพฤศจิกาปลายปีปลายปี ยังไม่ขาดครับ เดิมๆครับเดิมๆ เดิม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 ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ใช่สนิมนะครับ อ่านี่แข้งมันเป็นสีแดงและสีมันเปลี่ยน ไม่ใช่สนิมนะบอกไว้ก่อน โอเค รถประมาณนี้ครับขี้เกียจล้าง ขายแบบดิบๆเถื่อนๆครับ โอ้ย อ่ะตามคลิปเลยนะ ภาษีไม่ขาดครับคันนี้ รถสวยครับรถสวย เล่มครบครับ เอกสารครบพร้อมโอน ทีเดียวติดครับ เดี๋ยวเลี้ยวมา อ่ะนี่ไง ไฟหน้ามาอ่ะ โอเค ตามนี้ครับมีเลี้ยวหลังขวานะไม่ติดจะทำเอา ไฟท้ายติดนะ อ่า เปลี่ยนหลอดเอาครับหลอดขาด อืม เลยครับผม แต่แต่เดี๋ยวลองแต่ก่อนโอ้โหดังลั่นเดี๋ยวเขาด่าแม่เอา อ่ะ ตามนี้ตามนี้